สวัสดีครับพี่น้อง FC วันนี้จะมาดูข้าวหลามจากจังหวัดเลยครับ มาเผาที่ชุมพลครับพี่น้อง ติดตามเลยครับ ครับพี่น้อง FC งานกฐินเผาข้าวหลามครับ
พังมัดเลยมึงนี่
กินหมูไม่ได้
ไม่ได้กูกินไม่ได้
เผาข้าวหลามมาจากเมืองเลยครับ
กินปลา
นี่ไม้ไผ่เอามาจากเลยเลยใช่ไหม เขาเรียกไม้ไผ่อะไรนี่ครับ
ถือว่ากินไม่ได้คือเมียน้อยกินหมูไม่ได้
อยู่ที่เลยเลยใช่ไหม
เออมีหลงกินได้อยู่มึงต้องเข้าใจ
นี่เอามาหลายไหม
เอามาแค่90
มาแค่90 90กระบอก
แค่คนสองคนเองเป็นไรไปแล้ว
เราใช้ข้าวเหนียวจักโลได้นี่ครับ
มึงไม่รู้เรื่องเลยแค่คนสองคน
เราใช้ข้าวเหนียวจักโลได้
ข้าวเหนียวนั้นประมาณจักโลละ
ประมาณกิโล90กระบอก
บ่ฮอดค่ะ
ไม่ฮอดไม่ฮอดหรือไม่รู้
บ่ฮอดค่ะ เพราะว่าเอามาคุยเดียว
นี่ข้าวเหนียวเอามาจากเมืองเลยกันนี่ครับนี่ นี่ครับ ก็ข้าวหลามเมืองเลยครับ คนเผาก็มาจากเลยครับ ครับทีมงานนี่ทีมงานมามั่วป่าข้าวหลามครับตอนนี้ นี่ได้แล้วครับกระบอกหนึ่งจะให้นักร้องเห็นว่า
อันนี้ไปให้เมียหลวง
ให้นักร้องเรื่องเมียหลวง
เดี๋ยวไม่เลือเมียไอ้หางเครื่องเลยก็ว่าอีกที
เห็นแล้วเดี๋ยว
ปีที่แล้วนะเพื่อนผมพาไปโคราชนะ แต่ผมเป็นคนที่กินข้าวเหนียวไม่ได้ นี่แหละได้ข้าวหลามนี่แหละ
ข้าวหลามนี่
อยู่ได้เลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ถ้าไม่ได้ข้าวหลามนะ
ตายอ่ะ
เอาไปหาไม่กิน ไปทำอะไรมา ไปซื้ออะไรมา
โอ้ไม่ใช่กำนันนี่หว่า
ทีมงานนั่งรุ่นอยู่ครับตอนนี้
ไม่นู้นออกมาหาลูก
ไม่มี
คนสวยเนาะ คนสวยก็ต้องถ่ายไว้ ปีหนึ่งมีที่หนึ่งครับ ไม่รู้ในรอบ10 ปีหรือเปล่าครับข้าวหลามเมืองเลย
ยืมมีดยืมมีดยืมมีดหน่อยเดี๋ยวยืมมีดแป๊บนึงครับ
นี่ก็จะ
อย่าเป่าลูกมันคิ้ว
จะพาข้าวหลามอย่างเดียว อันนี้ปอกเราจะไม่ปอกไปไหนครับนี่
แกะโชว์ดิแกะ
ปอกกินเหรอ
แกะโชว์ดิ
นี่เผาเองกับมือหรือว่าเขาเผาให้กินนี่
แม่เผา
อ๋อแม่เผา
แม่เป็นของลูก
ไหนลองดูดิฮะแซ่บไหมอ๋อแซ่บ คนไทยให้บ่เชื่อว่าแซ่บคนไทยไม่ได้กิน
เดี๋ยวได้กินค่ะ
นี่ครับ ชิมดู อร่อยไหม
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 แซ่บไหมฮะ
ยกโป้ง
ยกโป้งก่อน
อร่อย
แซ่บของยายหรือของยายหรือของแม่
แซ่บอแซ่บอนู่นหันไปแซ่บอ
แซ่บอ
อ้าว
เอามาชิมดูหน่อยดิ
มันยังไม่เย็นดินะ
ถ้ามันเย็นมันจะติด
อ๋อถ้าเย็นแล้วมันจะอร่อยหรือมันจะติดอ๋อยังนิ่มอยู่เลย นี่ครับพี่น้อง
โอ้โหนี่ใหม่สดเลยอ่ะ
ครับพี่น้อง จะชิมดูว่าอร่อยหรือไม่
เออแซ่บ
หวานหวานมันๆครับพี่น้องอร่อยครับข้าวหลามเมืองเลย
มันยังไม่เย็น
แซ่บ
ดี
แซ่บ
ต้องรอมันเย็น
ลืมไม่ลืม
ทีมงาน
เห็นไหมกลับมาข้าวหลามลืมผัวนี่ข้าวหลามลืมเมียเลยลืมให้เมีย
ทีมงานมาลุ้นข้าวหลามกันครับ
ถ้ากลับมาตามตอนเช้าไม่มีแล้วนะ
พวกนี้ต้องตามหางเครื่องอย่างเดียว
อันนี้ก็เน้นแต่หางเครื่องแล้วเนี่ย
ข้าวหลามแล้ว
นี่ตั้งเครื่องเดียว
ข้าวหลามน้ำยาแล้ว
หน้าดำเลย
มันไทยเลยอีสานแล้วทีเนี้ยไปเอิ้นมันนั่นน่ะ
มานี่กินข้าวหลามแล้ว
มันกินเป็นไหม ฮะ กินเป็นไหมข้าวหลาม
ชมบรรยากาศเอาพี่น้อง
เอาตะป๊อบกินไหม
คนไทยกินว่าเป็นหรอกคนไทยอ่ะ
เขาไม่กินข้าวเหนียวมาเลยนี่
นี่เขาไม่มีติดนั่น
โบ
กินข้าวเหนียวไม่ได้แต่ไม่ได้ข้าวหลาม
เจ้านี่เขาไม่กินข้าวเหนียวกิน
ว่าไม้ไผ่มาจากนู่นเลยใช่ไหมเนี่ย
เอามาจากบ้องไอ้ข้าวหลามมาจากจังหวัดเลยนู่นน่ะ
มันไม่เย็นมันยังไม่เย็นก็เลยไปไหนมา
เอามาจากจังหวัดเลยนะไม้เนี่ย
อ๋อมันยัง
จริงไหมเนี่ย
จริงมึงดูบ้านเรามีไหมบ้างมันเนี่ย
เขามาจากจังหวัดเลย
เอามาเรื่อยเลยบ้างอ่ะ
เอามาเผาชุมพร มาเผาข้าวหลามชุมพร
แต่เขามาปรุงเครื่องอยู่นี่อะไรนี่ข้าวไอ้น้ำไอ้มะพร้าวอยู่นี่อ่ะแต่บั้งข้าวหลามก็ไอ้บั้งไม้ไผ่ก็มาจากนู่นดู กูรักไปเด้อใครจะรักของกูนั่น
นี่ก็มีหมูด้วย
ไม่แล้วไม่แล้วไม่มาแล้วโยก
เนี่ยหน้าหลัง
เออมันกูไม่ได้เมาโยก
ข้าวหลามเมืองเลยครับข้าวหลามเมืองเลย แต่มาอยู่พื้นที่ชุมพรครับ ครับพนมรูปรอก็เดินมาสำรวจเหมือนกันครับ
เขาบอกข้าวหลามเมืองเลยนี่อร่อยที่สุดใช่ไหม
ใช่ใช่ เอาลองชิมดูเอา
ไม่อร่อย
เอาลองชิมดู
จังหวัดเลยเอา
ลองชิมดูลองชิมดู อร่อยไหมเอาลองชิมดู
แกไปอยู่ไหนมา
อยู่ไหนมา
อร่อยไหม
ผมจะไปหาเมีย
อร่อยไหม พูดดังๆนี่อร่อยไหมอร่อย
อร่อยดิ
อ๋อนี่ของเมืองเลยนะเนี่ย
แค่ข้าวเหนียวกินข้าวเหนียวยัง
เอามี่ผู้สาวเอาให้นี่มึงรีบไปแท้มี่
ครับกำลังปอก
เห็นไหมกูถืออะไรอยู่เนี่ย
มีพยานหลักฐานอยู่นี่
ไอ้อยู่บ้านนี้
ครับกำลังปอกแล้ว
เชื่อผมอ่ะว่ามีดนี่เอาผมไม่ลงอ่ะ ผมตรงเขาเรียกอะไร
กองเชียร์กับนั่งเต็มอยู่
เจอ่ะ
มีด
คนละกระบอกกระบอก
ตรงลงอ่ะ
ผมไม่เข้าไปยุ่งเลย
หลานยังอยากเลย เกาะแน่นเลย
ตรงมินเจเนี่ย
หลานเกาะพ่อแน่นเลย
พ่อไหนก็หงายทุกคนเลย
หลานกลัวแล้วนะ
นี่จะเล้าเซ็ตไหมนะวันนี้ ฮะจะเล้าเซ็ตไหมนะ
อีกแล้วยูทูบเบอร์มาอีกแล้ว
อาบน้ำให้หลานอยู่
เราได้ไลฟ์เราได้ไลฟ์แล้ว
แล้ว
ไปแล้ว
โอ้ยผมไม่รักหรอกโอ้โหเห็นผม
เริ่มทุกแล้วครับตอนนี้ เริ่มทยอยออกทีละนิดละ
อ้าว เดี๋ยว
ครับเริ่มทยอยแล้ว
จับ
นั่นเจ้าของข้าวหลามครับนั่นเจ้าของข้าวหลามเจ้าใหญ่ครับนั่น ครับ เริ่ม ชุดนี้ได้แล้วครับ ใช้ได้แล้ว
เหมือนไหม ฮะ เหมือนป่ะ ผมเหมือนไหม
ถุงมือผ่า
ผมไม่ปีนหรอกผมไม่ได้ลิง
มึงกล้าปีนไหม มึงกล้าปีนป่ะ
กองเชียร์ครับกองเชียร์
โดนไปหลายโบกแล้วไงนี่ปีนไม่ไหวแล้ว
นักชิมนักชิม
นักชิมกับกองเชียร์
เป็นกำลังใจนะ
เรียบร้อย เรียบร้อย
เกือบเสร็จแล้วครับ
แม่ปอกแล้วพี่ปิมเข้าเนื้อแล้วนั่นน่ะ
เกือบเสร็จแล้วครับตอนนี้ เราอยู่10กว่าคน เริ่มเก็บแล้วครับเริ่มสุกแล้วตอนนี้
จะร้อนยังไงนะผมจับยังไม่ร้อนเลย ถ้าร้อนผมก็ไม่จับแล้ว
มือเจ้าของกับมือหลาน
แรงลม ให้ดอกสีแดงน่าชวนชม
น้ำ อ่ะ นี่ใส่กะทิอย่างเดียวใช่ไหมครับ หรือว่าใส่น้ำตาล
ใส่น้ำตาลพร้อม
ใส่น้ำตาลพร้อม ก็ได้ใส่ถั่วด้วยไหม
ฮะ
ถั่วได้ใส่ไหม
ไม่
เอาแค่กะทิกับน้ำตาล
เอาตีนขึ้นสูงเนี่ยย่ามันนอนร้ายหรือปั๊บหรือว่า
ไฟก็ลุกแล้วครับตอนนี้ กระบอกที่90แล้วครับ ตั้งแล้วกระบอกที่90 นี่ครับ ทีมงานเผาข้าวหลามก็เผาทางนี้แหละครับ ทางนู้นก็ทีมแม่ครัวสับเนื้อครับ งานกฐินครับ งานกฐินของป๋าแสง ทางนู้นก็เต็นท์ มีเต็นท์ สับเนื้อครับ ตอนนี้ก็เผาข้าวหลามมาจากจังหวัดเลย มาเผาที่ชุมพรโดยตรงเลยครับ มาเผาข้าวหลามใส่งานกฐิน ไฟก็เป็นร้อนเท่าไรครับ ไฟอุ่นไปเรื่อย
นี่
ๆ มือเผา
ให้เราเอาไป
มืออาชีพ อยู่บ้านได้เผาขายบ้างไหม อ๋อ เผาอยู่ ครับ บรรยากาศรอบข้าง ในเวลาไม่นานครับ ประมาณชั่วโมงกว่าๆก็สุกแล้วครับพี่น้อง เพราะว่าเขาจะเผาให้พอดีครับ ไม่ให้มันไหม้ครับ อ๋อโน นี่ก็ อันนี้ก็มือเผาข้าวหลามคือกันนะครับ มาจากกำแพงเพชรครับ
ไปพูนเว้ย สุดทางเราไปพูน
บรรยากาศใต้ต้นมังคุด บรรยากาศครับ กองเชียร์นั่งลุ้นข้าวหลามสุกแล้ว ทีมงานมาช่วยกันรถใหญ่แล้ว ครับ คลิปนี้ขอปิดคลิปเพียงนี้ครับพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องหนุมานลุยสวนนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ บ๊ายบาย